ที่ผ่านมาตลอด 6 สัปดาห์ก็คือสำหรับเก๋ไม่เครียดเลย ไม่คิดด้วยซ้ำว่าประมาณเดือนครึ่งจะลง ตอนแรกคิดว่าลงแค่ประมาณกิโลนึงกิโลครึ่งอะไรประมาณนี้เพราะปกติแล้วน้ำหนักจะลงยากมาก เดี๋ยวเรามาวัดกันดูว่าเก๋มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างค่ะ
เราก็ได้ผ่านมานะครับเกือบครึ่งทางแล้วนะฮะน้ำหนักจากตอนแรกนะครับ 70.6 กิโลกรัมตอนนี้นะครับลดลงมาถึง 2.8 กิโลหรือเกือบ 3 กิโลเลยไขมันตอนแรก 36% ลดลงมาอีกตั้ง 2% ไขมันที่เป็นผู้ร้ายที่เราห่วงว่าเป็นไขมันในช่องท้องที่เรียกว่า visceral fat จากเดิมเนี่ย10 ลดลงมาอยู่ในระดับปกติแล้วครับกล้ามเนื้อจาก 24.3% เพิ่มขึ้นมา 0.7% อายุทางกาย 48 ปี ลดลงมาอีก 2 ปี เรื่องของการเผาผลาญอาหาร 1,441 กิโลแคลอรี่ ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับเรื่องของสุขภาพข้างในทั้งไขมันทั้งกล้ามเนื้อดีมากครับและมาถูกทางแล้วครับ
นอกจากที่น้ำหนักตัวลดลงมาแล้วเนี่ยเรายังเห็นอีกว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันก็ลดลงมาด้วยเช่นกันแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นคราวนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าเราออกกำลังกายแบบ weight training กล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นการเผาผลาญเราก็จะมากขึ้นพูดได้เลยว่าคุณเก๋เนี่ยมาถูกทางแล้วครับ
ผลลัพธ์มันลดลงก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจกับผลตรงนี้ด้วยเหมือนกันสุขภาพเรากำลังจะดีขึ้นนะอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของไขมันเรื่องของพุงเราก็ลดมาตามๆกันด้วยก็คือเราไม่ได้ลดแค่น้ำหนักอย่างเดียวไขมันช่องท้องอะไรเงี้ยเราก็ลดด้วยตอนนี้เหลืออีกครึ่งทางละเก๋คิดว่าเก๋พร้อมที่จะไปต่อแล้วก็มีกำลังใจแล้วค่ะผลออกมาแล้วเก๋ดีใจมากที่แบบเกินคาด
ช่วงหน้าโค้ชมิ้กกี้จะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายให้เหมาะกับคนรูปร่างแต่ละแบบ
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ และตอนนี้ก็อยู่กับโค้ชมิ้กกี้มาแนะนำวิธีออกกำลังกายเคล็ดลับการออกกำลังกายนี้กับคุณผู้ชมค่ะพี่นัท
ครับ อืม
ต้องถามโค้ชก่อน
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้แนะนำวิธีการออกกำลังกายไปให้คุณเก๋ และคุณเก๋สามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างประสบความสำเร็จเช่นนั้น
ก็รู้สึกดีใจนะครับการออกกำลังกายแบบที่คุณเก๋นำไปใช้ที่ผมได้ให้ไปก็คือเป็น body weight training ก็ยังได้ผลอย่างที่เราเห็นกัน
ค่ะ
ว่าสามารถลดน้ำหนักได้ลดไขมันได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อ
ค่ะ
เพิ่มการเผาผลาญของร่างกายเราผมมีเคล็ดลับในการออกกำลังกายคนเราเนี่ยจะมีรูปร่าง3ประเภทด้วยกัน
งั้นมาดูกันเลยไหมคะ3อันมีอะไรบ้าง
ประเภทที่1นะครับ
ค่ะ
น่ะ
ectomorph ผอมบางนั่นเองเป็นคนที่ทานอาหารก็ค่อนข้างอ้วนยาก
อ๋อ
จะรู้สึกว่าตัวเองเผาผลาญเร็วมาก
ไม่รู้สึกนะไม่รู้สึก
แต่ว่าจะเพิ่มกล้ามเนื้อยากเช่นกัน
แล้วอันที่2นะคะ
อันที่2 เลยเรามาดูนี่ก่อน endomorph เป็นคนที่มีรูปร่างค่อนข้างอ้วนกลมข้อดีคือเล่นกล้ามเนี่ยก็สามารถเพิ่มกล้ามเนื้อได้
อ๋อ
เร็วพอสมควรเพราะว่าด้วยความที่มีโครงใหญ่อยู่แล้วประเภทสุดท้ายเลยที่ทุกคนอยากมีเลยครับ
แล้ว ค่ะ
mesomorph นั่นเองจะค่อนข้างได้เปรียบลดน้ำหนักลดไขมันก็ง่ายเพิ่มกล้ามเนื้อก็ง่ายเพราะ3อันนี้จะเป็นต้นทุนของเราในการออกกำลังกาย
อืม ครับ
แล้วอย่างพวกเรากันเองเนี่ยเป็นรูปร่างแบบไหนกันบ้างคะ
วิเคราะห์ใครก่อนดี
เอาโค้ชก่อนเลยค่ะ
ตัวผมเองก่อนครับน่าจะ ectomorph บวกกับ meso นิดนึงแล้วกันนะ
ก็คือ
อ๋อ
ผอมๆเผาผลาญดีผสมกับรูปร่างสมส่วนอย่างนี้
พอประมาณครับผม
อืม
เขาออกกำลังกายแล้วก็เลยนี่หรือเปล่าคะ
ใช่ก็อย่างที่บอกทุกคนเนี่ยจะมีผสม2แบบไม่มีแบบใครที่เป็นอันเดียวอันใดหนึ่งเลย
อ
อ๋อื
ม
อะไรอย่างมิ้นนะคะ
ผมว่าน่าจะเป็น ผอมบางผสมกับ
ก็
<laughs> เริ่มมาจากผอมบางเลยครับ
ไม่เชื่อ เพราะมันไม่ใช่อ่ะ
เราต้องพูดในสิ่งที่ผู้หญิงอยากได้ยินผอมบางผสมกับ อ้วนกลมนิดหน่อย
คุณผู้ชมคงไม่ได้อยากรู้เรื่องเหล่านี้มากมายเท่ากับพี่นัทละค่ะ
โอ้โหครับ
มีอยู่คอลเลคชันคุณผู้ชมอยากเห็นไหมคะว่าพี่นัทรูปร่างเป็นแบบไหนไปชมเลยค่ะ
เอามีขึ้นด้วยเหรอครับ
รูปร่างแบบนี้นี่ถือว่า
meso หรือว่าค่อนข้างสมส่วนแน่นอนผสมกับ ecto หรือว่าผอมบางนั่นเอง
รูปร่างทั้ง3แบบเนี่ยมีไว้สำหรับเราเนี่ยจะได้คัดกรองได้ว่าตอนนี้ที่เรากำลังจะเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองเนี่ยเราอยู่ที่จุดไหนก็ต้องถามโค้ชก่อนอย่าง
ครับ
อืม
แรกเลยถ้าเกิดเราเป็นแบบแรกคือแบบผอมบาง
ผม คนที่ผอมบางเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้อยู่แล้วว่าไขมันเนี่ยมีน้อยมากคือเน้นให้ไปทาง weight training หนัก
เวท
เน้นให้กล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้น
แล้วอย่างนี้ต้องกินเยอะขึ้น
ๆเป็นการสร้างกล้ามเนื้อ
แล้วก็ต้องกินอาหารดีๆ
ใช่กิน
อ่
ไม่ใช่ของ
อาหารที่มีประโย
า
แย่
ชน์ให้ร่างกายเราไปใช้เป็นพลังงานได้ดี
อ่า
ๆอันแบบที่สองถ้าเป็น endo หรือว่าเป็น
endo ใช่ไหมครับคนที่
คนที่อวบๆหน่อย
จ้ำม่ำหน่อย
ต้องเน้นไปทาง cardio มากเป็นพิเศษ
อ่า
ค่ะ
คุมอาหารเข้มงวดเป็นพิเศษด้วยความที่กินอะไรนิดหน่อยก็จะสะสมแล้ว
ค่ะ
ครับผมหรือว่า
อืม
เล่น weight training อ่ะก็คือต้องเล่นอยู่แล้ว
ถ้าเล่น weight training จะไม่ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นเหรอคะ
มันไม่ได้ใหญ่ง่ายขนาดนั้นครับอย่างกรณีคุณเก๋ย้อนกลับไปเลยก็คือกล้ามเนื้อเยอะขึ้นเผาผลาญมากขึ้นไขมันลดลง
เปอร์เซ็นต์ไขมันก็ลดแล้วถ้าส่วนที่เป็นคนสมส่วนเรื่อง
สุดท้ายเลย
ร่างกายดูค่อนข้างจะเผาผลาญดีแล้วก็มีกล้ามเนื้อง่ายอยู่แล้ว
เผาผลาญดีใช่ไหมครับ mesomorph เน้น weight training เหมือนเดิม cardio ก็อาจจะไม่ต้องมากเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นี่ก็ได้ไปแล้วนะคะ3อย่าง3แบบด้วยกันต้องขอบคุณโค้ชมิ้กกี้นะคะที่นำข้อมูลดีๆมาฝากเราอีกแล้วพี่นัทคะ
สามประเภท
ครับ
รายการของเราได้ไม่ได้มานั่งคุยกันอย่างเดียวนะคะเรามีคำถามจากทางบ้านนะคะเข้ามาถามแล้วคราวนี้จะเป็นคำถามของโค้ชมิ้กกี้คำถามเนี่ยมีอยู่ว่าเพื่อนที่เล่นยิมด้วยกันบอกมาว่าฉันเป็นคนอ้วนแล้วฉันอยากจะผอมฉันจะต้อง cardio อย่างเดียวเลยวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานเพื่อให้ไขมันมันลดลงแล้วค่อยไป weight training ค่อยไปสร้างกล้ามเนื้อไม่งั้นเนี่ยร่างกายเราตัวใหญ่แทนที่จะผอมลง
อ๋อก็คือถ้าเกิดกลัวว่าตัวจะใหญ่กว่าเดิมถ้าไปเล่น weight เลยต้องบอกเลยว่าไม่จริงครับควรจะเล่น weight training โดยเฉพาะคนที่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมัน
อืม
ทำไมคะอย่างนี้เราจะไม่ตัวใหญ่ขึ้นเหรอคะ
เพราะว่า การเล่น weight training เนี่ยมันจะไปเพิ่มกล้ามเนื้อพอกล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นก็เพิ่มเผาผลาญต่อวันเนี่ยเยอะขึ้นก็ลดไขมันได้ง่ายขึ้นเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักที่ดีที่สุดที่สำคัญเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
cardio เยอะเนี่ยเผาผลาญไขมันจริงเผาผลาญแคลอรี่เยอะจริง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่เผาผลาญกล้ามเนื้อไปช่วยเช่นกันหรือบางคนก็เจอโยโย่ที่ลดอาหารเร็วๆ cardio เยอะๆถูกต้องครับ
หลายๆครั้ง เพราะกล้ามเนื้อคุณหายไปนี่เองด้วย เคลียร์ข้อสงสัยกันหมดแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณโค้ชมิ้กกี้มากๆเลยนะคะให้คำตอบอีกหนึ่งข้อแล้ววันนี้
ครับผม
ครับ
ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีนะครับรู้สึกเหมือนได้เกร็ดความรู้ใหม่ๆหลายอย่างแล้วก็ได้กินอาหารด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะต้องขอบคุณพี่นัทมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจาก Has Scene แล้วก็ On Board นะคะสัปดาห์หน้านะคะเราจะไปกินเปลี่ยนชีวิตกับใครติดตามชมกันได้ค่ะวันนี้พวกเรา3คนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับคุณเต้นันทศัยและคุณหมอจะมาแนะนำอาหารที่อัดแน่นไปด้วยวิตามิน ให้เชฟอิกมาปรุงเป็นเมนูแปลกใหม่ไม่เหมือนใครแล้วมาต่อด้วย bodyweight training กับโค้ชมิกกี้